เทพพิสดารบทที่ 29 ข่าวร้ายไม่คาดคิด ยามนั้นฝ่ามือสถานฝาก้าวอย่างยิ้มแย้ม ใจมึงเล่ากอความจริงไม่อาจโทษว่าท่านใช้ไม่ได้ เหตุการณ์ล่วงเลยมาเกือบ50 ปีเราท่านล้วนชราแล้วรูปโฉมแปรเปลี่ยนจากครั้งกะโนน ยามพบพานอย่างกระทันหันไหนเลยจดจำออก อินทรีปีกทองผงกศีรษะเห็นพ้องกล่าวว่า น้องเราไม่เสพสุขในวิมานหินหยกฉะไหนตะเกียกตะกายมายังแผ่นดินตรงงวนฮิฮิยามกระทันหัน คิดโลดแล่นไม่อาจทนอยู่อย่างสงบได้ ฮ่าฮ่าฮ่าวาจาของท่านนี้เกรงว่าไม่ตรงกับใจกระมังใส่เมืองเล่ากอไม่ยอมเชื่อถือย่อมแน่นอนท่านเข้าแผ่นดินตรงง้วนมาด้วยเรื่องใด ต้องการความช่วยเหลือจากสหายเก่าหรือไม่ ฝ่ามือสถานฝากอกตาแล้วกล่าว ท่านสามารถช่วยเหลือหรือ น้องเราออกจะดูแคลนเราไปแล้วโดยกิตติภูมิในบุริมตงง้วนของเราเกรงว่าไม่มีเรื่องราวที่ช่วยเหลือไม่ได้ ใจเมืองเล่ากอมีกิตติภูมิสูงสง่าจริง แต่เรื่องนี้เกรงว่าท่านทำไม่ได้ เราไม่เชื่อท่านลองบอกมาฟังดู เราคิดเสาะหาคนผู้หนึ่งอินทรีปีกทองแงนหน้าหัวเราะกล่าวว่า เราเข้าใจว่าเป็นเรื่องตึงมือใด ที่แท้เป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้เองใส่เมืองเล่ากออย่าได้คิดเห็นว่าง่ายดายไป บุคคลที่เราสืบเสาะหาไม่แน่นักว่าท่านจะล่วงรู้ร่องรอยมัน ท่านลองบอกมาว่ากำลังเสาะหาผู้ใด เสาะหาซึ่งเศร้าห่วงอินทรีปีกทองงงงานวูบกล่าวว่า ท่านหมายถึงเทียนซัวตักเหรง มังกรพิษภูเขาเทียนซัวโหเทียนเสียงที่ด้านข้างพอฟังชื่อฉายาพันฉุกใจคิดตามคำบ่งบอกของประมุขวิมานหินหยกห่องังสัง นางปลอมแปลงเป็นนางระบำขับกล่อมปะปนอยู่ในเมืองไคหงเพราะเพื่อเสาะหามังกรพิษเทียนซัวซึ่งเป็นศัตรูคู่แค้นนั่นเอง ดูจากสภาพการฝ่ามือสถานฝากำลังช่วยเหลือห่องังสังผู้เป็นประมุขวิมานสืบเสาะร่องรอยศัตรูคู่แค้นเห็นฝ่ามือสถานฝาผงกศีรษะกล่าวว่า มิผิดใส่เมืองเล่ากอทราบหรือไม่ว่าตอนนี้อยู่ที่ใด ท่านคิดเสาะหามังกรพิษเทียนซัวใหญ่กัน ย่อมต้องมีเรื่องอันใด ขออภัยที่มิอาจเรียนบอกหากแม้นเล่ากอล่วงรู้ร่องรอยโปรดบอกต่อผู้น้องด้วย อินทรีปีกทองขบคิดแล้วกล่าว ท่านเคยไปยังภูเขาเทียนซัวหรือไม่ รุดไปแล้ว หรือมันไม่ได้อยู่ในถ้ำมังกร หากแม้นมันอยู่ในรังของมันเราก็ไม่ต้องออกสืบเสาะหาแล้วอินทรีปีกทองขมวดคิ้วขาวโพลงกล่าวว่า อย่างนั้นประหลาดแท้ก่อนหน้านี้เราเคยพบพานมังกรพิษเทียนซัวคราหนึ่งมันยังบอกว่าพำนักในสถานที่เดิมพร้อมกันนั้นชักชวนเราไปยังถ้ำมังกร เราก็พบพานมันเมื่อใด เมื่อ1 ปีก่อนใช่แล้วท่านรู้จักสถานที่อีกแห่งหนึ่งหรือไม่ ฝ่ามือสถานฟ้าถามอย่างกระตือรือร้นสถานที่ใด หุบเขาห้วยสวงกกหุบเขาเก้าตลบที่เทือกเขาขีเลี้ยงสัว เราไม่รู้จักมาก่อนหุบเขาเก้าตลบเป็นรังของมันด้วยหรือ อินทรีปีกทองตอบว่า เราไม่ทราบชัดเพียงแต่เคยได้ยินพาดพิงถึงโดยบังเอิญเท่าที่รับทราบมาประมุขหุบเขาเก้าตลบมีความสัมพันธ์กับมันอย่างสนิทสนม ประมุขหุบเขาเก้าตลบเป็นบุคคลเยี่ยงไร ไม่ทราบในบุริมนอกจากเราแล้วเกรงว่าไม่มีผู้ใดเคยได้ยินนามหุบเขาเก้าตลบมาก่อน อย่างนั้นเล่ากอคงไม่ทราบสถานที่ตั้งของหุบเขาเก้าตลบแล้ว เราเพียงทราบนามนี้โดยบังเอิญไหนเลยล่วงรู้ตำแหน่งที่ตั้ง ฝ่ามือสถานฝาขมวดคิ้วกล่าวว่า ดูถ้าเราได้แต่รุดสู่เทือกเขาขีเลี้ยงสัวทุ่มเทเวลาสืบเสาะค้นหาแล้ว หากท่านต้องการหามังกรพิษตัวนั้นได้แต่ทำเช่นนี้ ได้รับคำชี้แนะจากเล่ากอขอขอบคุณณที่นี้ เรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ยายต้องเกรงอกเกรงใจไป ฝ่ามือสถานฝาประสานมือกล่าวว่า เราคิดขออำลาท่านจะเตรียมเดินทางสู่ขีเลี้ยงสัวหรือ มิผิดเราคิดสืบเสาะร่องรอยมังกรพิษเทียนสัวโดยเร็วที่สุดหัวเทียนเสียงก้าวเสริมขึ้นใส่มึงเล่ากอผู้น้องก็คิดขออำลา อินทรีปีกทองใส่มึงเอียงกิกถามว่าน้องแซ่โหคิดร่วมทางไปกับฝ่ามือสถานฟ้าหรือ ไม่ผู้น้องเพียงส่งชื่อเราผู้เฒ่าแซ่ชื่อสักระยะหนึ่งพร้อมกับสนทนาเรื่องราวกันเล็กน้อย อย่างนั้นวันพรุ่งหัวเทียนเสียงสอดคำอย่างยิ้มแย้มพรุ่งนี้หลังเที่ยงผู้น้องต้องรุดไปเยี่ยมเยือนท่านแน่นอนประเสริฐมากเมื่อถึงเวลาผู้พี่ชราจะรอต้อนรับท่านที่นอกหมู่บ้าน จากนั้นหันมาชักชวนฝ่ามือสถานฟ้าชื่อกกอิดแวะไปยังหมู่บ้านเสือดาวหมอบบ้างซึ่งฝ่ามือสถานฟ้าก็รับคำเป็นมั่นเหมาะอินทรีปีกทองจึงหัวเราะฮาฮากล่าวว่า อย่างนั้นผู้พี่ชราขอล่วงหน้าก่อนก้าวหนึ่ง โบกมือต่อกระบี่เยือกและพวกชักชวนว่ากลับหมู่บ้าน จบคำลอยตัวพุ่งปราดไปก่อนกระบี่เยือกกงเล็บเหี่ยวเหินแพ้ธงและพวกโลดแล่นตามติดชั่วพริบตาจากไปจนหมดสิ้นฝ่ามือสถานฟ้าชื่อกกอิดจึงน้อมกายคารวะโหเทียนเสียงกล่าวว่า องครักษ์ขาววิมานหินหยกชื่อกกอิดขอน้อมพบกงจื้อโหเทียนเสียงรับคารวะตอบกล่าวว่า ชื่อเราขออย่าได้มากมารยาทข้าพเจ้าไม่กล้ารับไว้ บุรุษหนุ่มชุดครามทั้งสองพากันน้อมกายคารวะโหเทียนเสียงบ้างกล่าวอย่างนอบน้อมหญิงรับใช้ประจำวิมานหุนชิวยงขงเซี่ยวอั้งขอกราบพบกงจื้อโหเทียนเสียงฉุกใจคิดไม่น่าเล่าบุรุษหนุ่มทั้งสองจึงมีใบหน้างามคมคายที่แท้เป็นอิสตรีปลอมเป็นบุรุษยามนั้นประสานมือตอบกล่าวว่า โกเนียทั้งสองไม่ต้องมากมารยาท กวาดตามมายังฝ่ามือสถานฟ้าถามว่า ชื่อเรารับคำสั่งเก่งจู้ประมุขวิมานติดตามมากระมัง ฝ่ามือสถานฟ้าชื่อกกอิดผงกศีรษะกล่าวว่า เก่งจู้เกรงเกรงกงจื้อโดดเดี่ยวลำพังอาจเพียงพล้ำถูกประทุษร้ายจึงสั่งเล่าหูนำสองหญิงรับใช้สะกดติดตามเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัย รบกวนชื่อเหลาและโกเนียทั้งสามเร่งรุดยามราตรีสร้างความลำบากใจนักฮ่าฮ่าฮ่ากงจื้อเกรงใจไปแล้วหยุดเล็กน้อยจึงหันเหหัวเรื่องว่า กงจื้อมีทัศนคติต่ออินทรีปีกทองเท่าแซ่ใสมึงอย่างไรโหเทนเสียงกล่าวว่า ข้าพเจ้าพบผ่านมันมิกี่คราในความเห็นข้าพเจ้าผู้เฒ่าท่านนี้แม้นิสัยวู่วามร้อนแรงแต่ยังมีคุณธรรมห้าวหาญน่าเลื่อมใส เล่าหูเห็นพ้องด้วยเพียงแต่เคลือบแคลงสงสัยต่อสำนักมหาการยิ่ง ชื่อเหลากล่าวถูกต้อง ฟังจากวลีสักการะเป็นเจ้าเหนือต่ำใต้ล้วนสยบสถานทั่วแปดทิศบูริมเทิดมหาการแสดงว่าไม่มีความเป็นมาเรอเลิศใด มิผิดคำนวณจากวลีนี้ยืนยันว่ามีเจตนาครองความยิ่งใหญ่ในบูริมโหเทนเสียงกล่าวอย่างจริงจังเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงรับปากรุดไปในวันพรุ่งนี้จุดประสงค์เพื่อสืบอย่างสภาพภายในหมู่บ้านเสือดาวหมอบ เพียงแต่ในความคาดคิดของเล่าหู หมู่บ้านเสือดาวหมอบต้องเป็นสถานที่ชุมนุมมังกรพยัคฆ์การไปของกงจื้อวันพรุ่งนี้เท่าแซ่ไซมึงบังเกิดความนิยมเลื่อมใสท่านคงไม่ทำอันใดกงจื้อแต่บุคคลอื่นยากระบุมั่นโหเทียนเสียงตาทอประกายดุจสายฟ้ากล่าวว่า ต่อให้หมู่บ้านเสือดาวหมอบเป็นถ้ำเสือวังมังกรข้าพเจ้าก็ไม่นำพาปารม กงจื้อรับถ่ายทอดยอดวิชาจากสองพิสดารแดนดินด้วยพลังฝีมือของท่านต่อให้เป็นผนังเหล็กกำแพงทองแดงก็ไม่อาจกักกงจื้อได้ แต่บูริมเปี่ยมเร่เพทุบายยากระวังป้องกันมิบังควรชราเลินเล่อไป โหเทนเสียงพอฟังก็ร่วงรู้จิตเจตนาฝ่ายตรงข้ามเกรงเกรงตนเข้าถ้ำเสือเพียงลำพังอาจเพียงพล้ำถูกรอบทำร้ายจึงกระตุ้นเตือนสติตนคอยระวังวิธีการต่ำช้าสามานจึงกล่าวอย่างสำนึกตื้นตัน ขอบพระคุณชื่อเหลาที่แนะนำ ข้าพเจ้าย่อมระมัดระวังให้มากไว้ฝ่ามือสถานฟ้ายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า เราท่านหาใช่คนนอกกงจื้อไม่ต้องเกรงใจไป คำหาใช่คนนอกแฝงเลศในใหญ่หลวงเพียงแต่โฮเทียนเสียงไม่ทันสังเกตพบฝ่ามือสถานฟ้าหันเหหัวเรื่องว่า เราหูไม่เข้าใจเรื่องราวหนึ่งมิทราบกงจื้อยินยอมประทานบอกหรือไม่ ชื่อเหลาไม่เข้าใจเรื่องใด เกี่ยวกับกระบี่มรณะผู้เป็นบิดากระบี่ปิดวิญญาณที่แท้เป็นเรื่องราวใดโหเทียนเสียงตอบว่า มันยังมีชีวิตเป็นปกติสุขจริงๆไม่หนำซ้ำพลังฝีมือรุดหน้ากล้าแข็งกว่าการก่อนมากนัก อย่างนั้นผู้ซึ่งเสียชีวิตที่เชิงเขาไทสัวมิใช่มันจริงๆย่อมไม่ใช่ กระบี่มรณะทราบเรื่องนี้หรือไม่โหเทียนเสียงส่ายหน้ากล่าวว่า มันถอนตัวจากบุริมกว่า10 ปีแล้ว ไหนเลยทราบเรื่องนี้ได้อ๋อหากแม้นกระบี่มรณะทราบว่าบูริมมีคนปลอมแปลงเป็นมันแผ่ข่าวว่าตกตายคงขุ่นแค้นจนกระโดดโลดเต้นกระบี่มรณะสถานสะเทือนบูริมอีกครา คำนวณจากนิสัยใจคอเมื่อการก่อนของมันหากล่วงรู้เรื่องราวนี้อาจเข้าสู่บูริมอีกคราจริงๆแต่ตอนนี้ไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว หรืออารมณ์มันสงบลงกว่าเดิม มิผิดอารมณ์กระบี่มรณะไม่หุนหันวู่วามเยี่ยงการก่อนอีก ฝ่ามือสถานฟ้าพึมพำว่า โบราณมีคำพังเพยว่าขุนเขาพอแก้ไขนิสัยยากกับกายนี่นับเป็นปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์จริงๆเอ่ยถึงตอนนี้สองตาพันกระจ่างวูบร้องโพ่งว่า เล่าฮูเข้าใจแล้ว ชื่อเหล่าเข้าใจอันใด กระบี่มรณะคงอยู่ร่วมกับสองพิสดารแดนดินผู้วโสกมังโหเทียนเสียงผงกศีรษะกล่าวว่า10 ปีมานี้มันติดตามรับใช้ซือแปะทั้งสองของเราตลอดเวลา ที่แท้เป็นเช่นนี้ภายใต้การอบรมกล่อมเกลา จากสองพิสดารแดนดินต่อให้กระบี่มรณะเป็นเปลวไฟกลุ่มหนึ่งก็ต้องค่อยๆมอดโทรมลง นี่นับเป็นโชควาสนาของมันนัก กระแสเสียงเปี่ยมความนิยมเลื่อมใสโหเทียนเสียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า กระบี่มรณะติดตามรับใช้ซือแปดทั้งสอง มิมีเจตนาออกสู่บุริมอีกดังนั้นตอนที่ข้าพเจ้าลงจากสำนัก มันจึงมอบเสรักมรณะให้ไหว้วานข้าพเจ้าสืบเสาะหากระบี่ปิดวิญญาณบุตรชายมันค่อยคุ้มครองดูแลพร้อมกับถ่ายทอดเพลงกระบี่มรณะที่มันเพิ่งบัญญัติเพิ่มเติมแก่ข้าพเจ้าสามท่า เช่นนี้เป็นว่าชั่วชีวิตกระบี่มรณะจะไม่ออกสู่บุริมอีก นั่นไม่แน่นักหากแม้นข้าพเจ้าเผชิญเรื่องยุ่งยากใดซือแปทั้งสองคงต้องใช้มันลงจากสำนักมาช่วยเหลือ ฝ่ามือสถานฝาหัวร่อพางกล่าวว่า ด้วยฝีมือเลิศล้ำสุดยอดของกงจื้อ ไหนเลยเผชิญเรื่องยุ่งยากใดอีก วงบูริมเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมีคนนับว่ายากระบุมั่น วาจาแม้ไม่ผิดแต่ทว่าหัวเทียนเสียงสอดคำขึ้น หากเป็นจอมอสูรผู้สร้างความปั่นป่วนแก่บุริมเมื่อคราก่อนออกสู่บุริมด้วยตนเองเล่า นี่เกรงว่าเป็นไปไม่ได้ หากแม้นเป็นไปได้เล่าฝ่ามือสถานฝาใจสถานปากอ้าตาค้างมีตอบคำในบันดล นี่กลับเป็นปัญหาตึงมือจริงๆโหเทียนเสียงยิ้มพางกล่าวว่าเอาเถอะพวกเราไม่ต้องสนทนาถึงเรื่องนี้จอมอสูรนั้นหากออกสู่บุริมจริงๆซือแป่ทั้งสองคงไม่ปล่อยให้มันลำพองพยองเด็ดขาดหยุดเล็กน้อยจึงหันเหหัวเรื่องว่า ชื่อเราตะเตรียมเดินทางสู่เทือกเขาคีเลี้ยงสัวเมื่อใด เราฮูคิดน้อมเรียนต่อเก่งจู้ในวันพรุ่งนี้เช้า จากนั้นออกเดินทางทันที พึ่งขาดคำที่ห่างไป100 วาพันปรากฏเงาร่างสองสายพุ่งปราดปราดมาอย่างเร่งร้อนเงาร่างทั้งสองคล้ายมีเรื่องรีบด่วนใด ล้วนทุ่มเทฝีเท้าโลดตะเบิงชั่วพริบตาย่นใกล้เข้ามาในรัศมี30 วาโหเทียนเสียงเพ่งตามองสีหน้าพันแปรเปลี่ยนเล็กน้อยคุ้นคิดขึ้น มันไฉนรุดมาขณะคุ้นคิดเลิกคิ้วเรียวงามส่งเสียงว่า ล้อเหลาผู้เฒ่าแซ่ล้อเราอยู่ที่นี้ เงาร่างทั้งสองสายนั้นสาดพุ่งตรงมาละลิ้วลงสู่พื้นผู้มากับเป็นชายชราหลังค่อมตาเดียวฝ่ามือเบิกภูผาล้อสาจินผู้จงรักภักดีต่อตระกูลโหและหัวหน้าสาขาพักยาจกประจำเมืองไข่หงนามวีแชสัว ฝ่ามือเบิกภูผาเสื้อผ้ามอมแมมด้วยฝุ่นละอองพอยืนหยัดมั่นก็หมอบกราบกรานต่อโหทินเสียงกล่าวว่า บ่าวขอกราบต่อตัวเสี่ยวเอี้ย บุตรชายคนโตของเจ้านายโฮเทียนเสียงขมวดคิ้วเล็กน้อยยื่นมือประคับประคองกล่าวว่า ร้อเหลา มิต้องมากมารยาท หุยแชซัวที่ด้านข้างก็น้อมกายคารวะกล่าวว่าโอ้ยแชซัวขอน้อมพบกงจื้อ โฮเทียนเสียงโบกมือบอกว่าไม่ต้องเพ่งตาถามว่า ร้อเหลา ในบ้านเกิดเรื่องราวใดหรือ ฝ่ามือเบิกภูผาก้มศีรษะต่ำกล่าวว่า ตัวเสี่ยวเอี้ยโปรดอภัยที่บ่าวไร้ความสามารถโฮเทียนเสียงหน้าแปรเปลี่ยนอีกคราถามโพ่งว่า เกิดเรื่องใด กัวเล่าเอี้ยในผู้เฒ่าแท้กัวถูกมารร้ายฆ่ากุมตัวไปแล้วโหเทียนเสียงใจสถานหวั่นไหวกัวฮักกึงเป็นตีหูในอำเภอปลดเกษียณเป็นบิดากัวเง็กหงและกัวป่วยพง มีศักดิ์เป็นงักแป๋พ่อตาของตนคิดไม่ถึงกับประสบเพศภัย ยามนั้นสองตาสับประกายเจิดจ้าดุจสายฟ้า ขอบคุมฝ่ามือเบิกภูผาถามว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อใด ยามดึกสงัดของ4 วันก่อน ทราบหรือไม่ว่าเป็นการลงมือของผู้ใด ฝ่ามือเบิกภูผาส่ายหน้ากล่าวว่า เมื่อ4 วันก่อนคนของขบวนพายุหมาเหล็ก ซึ่งรอบคุ้มครองคฤหาสน์ตระกูลกัว พบเห็นอาคานุกะยามวิกาลบุกรุกเข้าคฤหาสน์จึงปรากฏออกขัดขวางกับถูกประหารเข็นฆ่าอย่างทารุณบ่าวและสีอรหันต์พิชิตมารพอทราบข่าว เร่งรุดไปถึงพบว่ามู่มารร้ายฆ่ากุมกัวเร่าเอี้ยจากไปจนไร้ร่องรอยจึงแยกย้ายออกติดตาม พวกเราทั้งห้า ไล่ล่าออกนอกเมืองนานกิ่งเป็นระยะทาง20 กว่าล้วนไม่พบผ่านวี่แววหมู่มารร้าย จึงพกพาความผิดหวังหวนกลับมาสมทบกันโหเทียนเสียงขมวดคิ้วเรียวงามกล่าวว่า ป่วยผงก่อและเง็กหงม่วยทราบข่าวแล้วหรือไม่ คนของขบวนพายุหมาเหล็กล้วนแจ้งข่าวต่อกัวเสี่ยวเอี้ยและหงโกเนีย คาดว่าทั้งสองคงกลับถึงเมืองนานกิงแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ บ่าวออกจากเมืองนานกิ่งสอบถามร่องรอยตัวเสี่ยวเอี้ยจากศิษย์พักยาจกตลอดทางจบจนถึงเมืองไข่หง ท่านหัวหน้าสาขาแซ่หุยจึงนำทางมาหัวเทียนเสียผงกศีรษะขบคิดอย่างว่องไว กัวแป๊แป๋รุงไม่ข้องแวะยุ่งเกี่ยวกับบุญคุณความแค้นในบูริมเป็นผู้ใดกล้ากุมตัวท่านผู้เฒ่าไปจุดประสงค์อยู่ที่ใด เหตุการณ์ครานี้มีส่วนสัมพันธ์กับการที่มารร้ายปลอมแปลงเป็นกัวปวยผงหรือไม่ขณะคุ้นคิดฉุกคิดว่าฝ่ามือสถานฟ้าชื่อกกอิดยังอยู่ร่วมด้วยจึงแนะนำต่อฝ่ามือเบิกภูผาหุยแชสัวว่า ท่านผู้นี้คือผู้โสแท้ชื่อสองท่านรีบเข้าไปน้อมพบ โหเทียนเสียงมีศักดิ์เป็นศิษย์สองพิสดารแดนดินเมื่อเรียกหาเป็นผู้โสย่อมเป็นยอดคนท่านหนึ่งฝ่ามือเบิกภูผาล้อสาจินหุยแชสัวรีบน้อมกายคารวะกล่าวว่า ล้อสาจินหุยแชสัวขอน้อมพบผู้อาวุโส ฝ่ามือสถานฟ้าประสานมือตอบเพ่งตามองฝ่ามือเบิกภูผาถามว่า ท่านเรียกว่าล้อสาจิน ถูกแล้วครั้งกระโนนบูริมมียอดฝีมือฉายาฝ่ามือเบิกภูผาคงเป็นท่านกระมัง นั่นเป็นฉายาที่สหายชาวบูริมขนานตั้งให้ ฝ่ามือสถานฟ้าพันหัวเราะฮาฮากล่าวว่า หลานแซ่ล้อไม่รู้จักเล่าฮูแล้วหรือล้อสาจิ้นงงงันบูเพ่งตาข้างเดียวจ้องมองฝ่ามือสถานฟ้ากล่าวว่า ขออภัยที่เราตาต่ำผู้โสคือ วันเวลากัดก่อนคนเราหูชราแล้วหลานเราจึงไม่รู้จัก เราหูชื่อกกอิดฉายาฝ่ามือสถานฟ้าฝ่ามือเบิกภูผากล่าวอย่างตื่นเต้นยินดี ที่แท้เป็นท่านผู้เฒ่าบทอภัยที่ผู้หลานไม่ทันฉุกคิดถึงพางคารวะอย่างนอบน้อมอีกครา ฝ่ามือสถานฟ้าหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า หลานเราไม่ต้องมากมารยาทซื้อแปะท่านสบายดีหรือ สีหน้าฝ่ามือเบิกภูผาสลดหดหู่ลงกล่าวว่า ซื้อแปะเราวายชนตั้งแต่20 ปีก่อนแล้ว ที่แท้ฝ่ามือสถานฟ้าเมื่อวัยชกันเคยรับคำสั่งประมุขวิมานรุ่นก่อนเข้าแผ่นดินตรงม้วนมาปฏิบัติงานบังเอิญรู้จักกับจุกปี่ชินมือปนศิลาคังเต็กงังผู้เป็นซื้อแป่ล้อสาจินคบหาเป็นสหายกันจากนั้นทุกๆ 3-4 ปีจะรุดมาเยี่ยมเยือนมือปนศิลาคราหนึ่งตอนนั้นล้อสาจินเพิ่งมีอายุ10 กว่าปีได้รับความรักเมตตาจากฝ่ามือสถานฟ้า ดัดแปลงเพลงฝ่ามือประจำวิมานถ่ายทอดให้ล้อสาจินหลายกระบวนท่าดังนั้นความสำเร็จในเพลงฝ่ามือของล้อสาจินเหนือล้ำกว่ามือปนศิลาผู้เป็นซือแป๋ ท่องเที่ยวในบูริมจนได้ฉายาฝ่ามือเบิกภูผา เมื่อ50 ปีก่อน บูริมเกิดกรณีพิพาทประการหนึ่งยอดฝีมือตรงง้วนกว่า100 คน ผนึกกำลังกันบุกทะเลน้ำไหเปิดฉากประหารหนองเลือดคราครั้งนั้นวิมานหินหยกแทบล่มสลายและยอดฝีมือตรงง้วนก็ล้มตายเกลื่อนกาด หลงเหลือเพียง10 กว่าคนกับแผ่นดินตรงง้วนอย่างทุลักทุเล นับแต่นั้นประมุขวิมานหินหยกจึงสั่งศิษย์ในสังกัดอย่าได้คบค้าหาสู่กับชนชาวบูริมพร้อมกับควบคุมศิษย์คร่ำเคร่งฝึกปือยอดวิชาเพราะสร้างขุมกำลังตะเตรียมบุกแผ่นดินตงงวน ดีที่ยอดคนบูริมท่านหนึ่งทราบเรื่องล่วงหน้าจึงทำการเกลี้ยกล่อมประมุขวิมานหินหยกทั้งนี้เพราะเลื่อมใสยอดคนท่านนั้น จึงยินยอมรับฟัง ยอดคนบุริมท่านนั้นเป็นซือแปของสองพิสดารแดนดิน มีศักดิ์เป็นสื่อโจ้อาจารย์ของอาจารย์โหเทียนเสียง วิมานหินหยกแม้รับปากไม่ลุกรานบูริมตงหวนแต่คำสั่งห้ามมิให้ศิษย์คบหากับชนชาวบุริมยังไม่ล้มเลิก ดังนั้นฝ่ามือสถานฟ้ามิมีโอกาสพบพานมือป่นศิลาอีก